สวัสดีชาวราศีตุลเข้าสู่ช่อง Starhora Amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงโชคลาภของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโชคลาภนี้อาจจะมาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งจากการเสี่ยงโชคและโชคลาภที่ได้จากปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้เราได้มาแบบฟลุกๆนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลน่าจะได้โชคลาภจากคู่รักที่เดินทางไปทำบุญด้วยกัน หรือต้องชวนคนรักทำบุญทำทาน แล้วโชคลาภจะมาจากคนรักของเราแน่ๆ อาจจะหมายถึงโชคลาภจากงานของเขา หรือการเสี่ยงโชคก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เดือนนี้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็จะมีลุ้นนะคะ แต่ไม่ได้ดีเท่ากับโชคลาภจากการงานสำหรับเลขสามตัวที่เปิดไพ่ได้นั้นคือเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ให้สำหรับซื้อเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่จะถึงนี้นะคะ ถ้าการงานติดขัดมากๆ หรือการเงินติดขัด ให้ท่องพระคาถาเงินล้านอย่างน้อยเก้าจบ สามสิบจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบต่อวันนะคะ แล้วการเงินจะดีขึ้นมากจริงๆ หมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอกรวดน้ำให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือจะถวายบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือก็จะช่วยให้เราผ่านวิกฤตด้านการเงินไปได้ด้วยดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Starhora Amulet เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาอัพให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันบ่อยๆด้วยนะคะ